จริงๆเรื่องมันผ่านมานานมากๆแล้วค่ะผ่านมาปีนึงแล้ว แล้ววันนี้คือทุกอย่างอย่างตัวโต้งเองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับหนูค่ะ อันนี้คือพูดจากใจจริง
เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทีมข่าวไทยนิวก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เลดี้ปรางหรือว่าปรางกัญญ์ณรัณนะคะ ในงานอีเวนต์ของทางเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ ซึ่งก็ได้มีการสอบถามถึงความรู้สึกหลังจากที่อดีตคนรักเก่าอย่างโต้งทูพีเนี่ยเปิดตัวคบกับนางเอกสาวตัวแม่นะคะ อย่างพลอยเฌอมาลย์ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะมีการหลุดปากพูดถึงเรื่องหนุ่มคนใหม่ที่เข้ามาจีบด้วย โดยเลดี้ปรางค่ะก็ถือว่าได้เปิดใจครั้งแรกเหมือนกันนะคะ หลังจากที่อดีตคนรักเก่าอย่างโต้งทูพีได้เปิดตัวคบกับพลอยเฌอมาลย์ค่ะ ซึ่งสาวปรางเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ต้องยินดีกับรักครั้งใหม่กับโต้งพลอย แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้ตัวเอง move on แล้ว 100% ทั้งนี้นะคะสาวปรางก็บอกว่าในกระแสที่มีคนถามเกี่ยวกับเพลงที่ร้องเนี่ยเพลงเศร้าต่างๆ หรือว่าสายตาที่เศร้าๆตอนไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรสาวปรางก็บอกว่าเอาจริงๆไหมเพลงที่หนูร้องน่ะมันเป็นเพลงรัก แต่คนบอกว่าหนูดูในตาเศร้าจริงๆคือหนูหนาวค่ะแล้วผู้สื่อข่าวก็บอกว่าอยากจะอธิบายอะไรไหมสาวปรางก็บอกว่าใช่ค่ะอยากจะบอกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะใช้โอกาสไหนที่จะบอกให้ดูมันเป็นธรรมชาติแล้วจริงๆก็คือว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว1ปีแล้วอย่างตัวโต้งเองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับหนู อันนี้คือพูดจากใจจริงๆ คือมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วย ดีใจด้วยนะจริงๆแล้วสาวปรางก็บอกว่าระหว่างปรางกับโต้งเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งรู้จักกันมานานมากๆ แล้วก็เคยใช้ชีวิตร่วมกัน การที่ได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่ในวันนี้มันไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลย เหมือนเราเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วง วันนี้เขากลับมามีรอยยิ้มเขาสดใสขึ้นมากๆ พอเราได้เห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะนี่แหละคือความสุขของเขาจริงๆพร้อมกับมีการตอบคำถามนะคะ ปมกับมีหนุ่มมาจีบหรือไม่อย่างไรนะคะ เจ้าตัวก็ออกอาการเขินเหมือนกันก่อนที่จะหลุดพูดว่าจริงๆเนี่ยมีคนชวนออกเดทแล้วแหละ แต่ก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าตัวเองยังไม่พร้อม ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะอ่ะก็ถือว่าสวยๆแบบเลดี้ปรางนะคะ ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานก่อน ส่วนเรื่องหัวใจก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ